สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอคลิปเกี่ยวกับมะไฟจีนให้ทุกคนได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับมะไฟจีนมากยิ่งขึ้นค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือที่มาและก็ความสำคัญค่ะ มะไฟจีนนะคะมีชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ว่า Crassina ramsea Maurer Skill นะคะ เดิมทีนะคะเป็นพืชพื้นเมืองที่อยู่ทางใต้ของประเทศจีนค่ะ มีชื่อเรียกทางภาษาจีนเรียกว่าฮวงพี จีนแต้จิ๋วนะคะ เรียกว่าอิ่วตั้ง และก็คนจีนนะคะนำมาปลูกในประเทศไทยเป็นชาติแรกอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ เมื่อประมาณร้อยปีมาแล้ว จังหวัดน่านนะคะ เป็นแหล่งปลูกมะไฟจีนที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ปลูกตามริมแม่น้ำเป็นส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็อยู่ที่ในอำเภอปัว อำเภอเวียงสา แล้วก็อำเภอเมืองค่ะ ต่อไปนะคะจะพูดถึงมะไฟจีนนะคะ สามารถรักษาโรคอะไรได้บ้าง ก็คือจะมีโรคมะเร็ง โรคเบาหวาน และก็โรคเหงือกอักเสบนั่นเองค่ะ โรคมะเร็งนะคะ เป็นโรคที่เซลล์แบ่งตัวผิดปกติ แล้วก็การแพร่กระจายไปยังอวัยวะต่างๆนะคะ จะไม่สามารถติดต่อระหว่างบุคคลได้โดยตรงค่ะ แต่มะเร็งบางชนิดนะคะ สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ อย่างเช่น มะเร็งเต้านม และก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะ นอกจากนี้นะคะ การติดเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียนะคะ บางชนิดอาจจะบางชนิดอาจจะทำให้เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งได้ เช่น มะเร็งปากมดลูก มะเร็งตับ และก็มะเร็งกระเพาะอาหารนั่นเองค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคนะคะ ก็คือโรคมะเร็งสามารถเกิดได้หลายปัจจัย ทั้งในการติดเชื้อไวรัส แล้วก็เกิดการติดเชื้อแบคทีเรียค่ะ เช่น เอช พี วี นะคะ ที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปากมดลูก ไวรัสตับอักเสบที่เกี่ยวข้องกับมะเร็งตับ และพยาธิใบไม้ตับนะคะ เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งท่อน้ำดีได้ค่ะ นอกจากนี้การสัมผัสสารก่อมะเร็ง เช่น แอสเบสตอส นิกเกิล โครเมียม แล้วก็ควันบุหรี่นะคะ อาจจะทำให้เซลล์ผิดปกติและพัฒนาเป็นเซลล์มะเร็งได้ค่ะ รวมถึงปัจจัยการทางพันธุกรรมนะคะ อย่างเช่นมะเร็งเต้านม แล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่ อาจจะทำให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ โดยการป้องกันนะคะ อาจจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรม หลีกเลี่ยงสารก่อมะเร็งค่ะ แล้วก็ควรเลือกรับประทานอาหารที่มีความปลอดภัย และก็หมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำค่ะ อาการนะคะก็อาการทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นก้อนเนื้อผิดปกติ เลือดปนในสารคัดหลั่งนะคะ อย่างเช่นมีน้ำมูก น้ำลาย ปัสสาวะ อุจจาระค่ะ แล้วก็อาการจะมีอาการปวดเรื้อรัง อย่างเช่นมีอาการปวดศีรษะ ช่องท้อง หรือบริเวณหลังค่ะ อ่อนเพลียด้วยค่ะ ก็อาจจะทำให้มีน้ำหนักลดโดยไม่ทราบสาเหตุ แล้วก็มีอาการเบื่ออาหารค่ะ แล้วก็อาการเฉพาะระบบนะคะ ก็จะระบบทางเดินหายใจก็จะมีอาการไอเรื้อรัง ไอเป็นเลือดที่เกิดจากมะเร็งปอด ส่วนระบบประสาทนะคะ ระบบประสาทจะชา อ่อนแรง บริเวณมือแขนขานะคะ จะ จะมีและการมองเห็นนะคะ ก็จะมีความผิดปกติ ผิวหนังนะคะ ก็ผิวหนังไฝหูดหรือบริเวณปานนะคะ ที่จะมีการขยายขนาด และก็มีการเปลี่ยนสีค่ะ ที่เกิดจากโรคมะเร็งผิวหนังนะคะ ส่วนอาการอื่นๆนะคะ ที่พบได้ก็จะเป็นมีอาการไข้เรื้อรัง เสียงแหบผิดปกติ หรือเหงื่อออกมากในเวลากลางคืนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นโรคเบาหวานนะคะ โรคเบาหวานเป็นภาวะความผิดปกติของการทำงานของฮอร์โมนอินซูลินนะคะ ส่งผลให้ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลเอ้ย ขอไปนำน้ำตาลมาในเข้ามาในกระแสเลือดไปใช้ในอ่าไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ส่งผลให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกติ ซึ่งอาจไปนำเข้าสู่ภาวะแทรกซ้อนส่งผลให้ เกิดผลกระทบต่ออวัยวะต่างๆได้ค่ะ ส่งผลกระทบไปในระยะยาวได้ค่ะ หากไม่ได้รับการดูแลรักษานะคะ ก็ควรจะ ควบคุมให้มีความเหมาะสมนะคะ เพราะมันเพราะอย่างนั้นจะทำให้เกิดโรคแบบเบาหวานได้ค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคนะคะ ก็คือเกิดขึ้นเมื่อระดับน้ำตาลในเลือดสูงสูงเกินกว่าที่ไตจะสามารถดูดกลับได้อย่างสมบูรณ์ค่ะ โดยไตนะคะจะมีหน้าที่กรองของเหลวที่ผ่านหน่วยไตและดูดกลับน้ำตาลเพื่อให้ร่างกายนำไปใช้ค่ะ แต่เมื่อน้ำตาลในเลือดสูงเกินไปนะคะ จะทำให้ไตไม่สามารถดูดกลับน้ำตาลทั้งหมดได้ จึงมีน้ำตาลบางส่วนนะคะ ถูกขับออกทางปัสสาวะเป็นลักษณะสำคัญทำให้โรคเบาหวานเกิดเบาหวานได้ค่ะ และอาจจะทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อย แล้วก็เกิดการกระหายน้ำมากค่ะ อาการนะคะก็จะมีอาการหิวน้ำบ่อยมากขึ้น ปัสสาวะบ่อยมากขึ้น โดยเฉพาะเวลากลางคืนค่ะ แล้วก็หลังจากหลับไปแล้ว มีอาการหิวบ่อย รับประทานอาหารมากขึ้น น้ำหนักตัวลดลง โดยที่ไม่ทราบสาเหตุด้วยค่ะ มีอาการเหงื่อเหงื่อออกง่าย อ่อนเพลีย สายตาพร่า มองไม่ค่อยเห็น แล้วก็มีมีแผล แล้วก็เกิดแผลหายช้า เจ็บป่วยบ่อย ติดเชื้อบ่อยๆ แล้วก็ชาเจ็บ มีความรู้สึกผิดปกติ มีอาการชาปลายมือปลายเท้า มีผิวหนังที่เข้มมากขึ้น แล้วก็บริเวณที่คอแล้วก็รักแร้หน้าท้องนะคะ จะมีอาการแตกลายค่ะ ต่อไปนะคะจะพูดถึงโรคเหงือกอักเสบ นะคะ ก็คือโรคอักเสบนะคะ เป็นโรคที่อยู่ในช่องปากพบได้บ่อย แล้วก็อาการจะไม่รุนแรงค่ะ โดยเหงือกจะบวมแดง แล้วก็รู้สึกเจ็บคลายระคายเคือง ควรได้รับการรักษาโดยให้เร็วที่สุดนะคะ เพราะว่าหากปล่อยไว้นานจะทำให้โรคโรคนี้นะคะ จะทำให้เกิดการสูญเสียฟันได้ด้วยค่ะ สาเหตุของการเกิดโรคนะคะ เกิดจากการมีคราบแบคทีเรียสะสมตามร่องเหงือกนะคะ เพราะทำความสะอาดผิดตำแหน่ง การแปรงฟันบนผิวฟันเพียงอย่างเดียวนะคะ อาจจะทำให้มีเศษอาหารและคราบแบคทีเรียสะสมตามซอกฟันอยู่นะคะ แล้วก็ขอบเหงือก ขอบเหงือกจะมีเมื่อเราปล่อยทิ้งไว้นะคะ จะเกิดคราบแบคทีเรีย แล้วก็เกิดการสะสมของจนกลายเป็นแผ่นคราบจุลินทรีย์ จะมีลักษณะเป็นแผ่นฟิล์มเหนียวไร้สีที่ค่อยๆเกาะรวมตัวกันเป็นบนผิวฟันนะคะ จะทำให้ก่อตัวขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้เกิด เกิดการเหงือกอักเสบได้ค่ะ อาการที่พบทั่วไปนะคะ อาการก็คือจะมีเหงือกบวม กดเจ็บ มีสีแดงเข้ม เลือดออกง่าย ในขณะที่ใช้ ไหมขัดฟันแล้วก็แปรงฟันนะคะ จะมีอาการเหงือกร่นแล้วก็มีกลิ่นปากด้วยค่ะ
ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของหัวข้อเอ่อลักษณะทางพฤกษศาสตร์ของมะไฟจีนค่ะ มะไฟจีนนะคะ มีชื่อทางวิทยาศาสตร์นะคะว่า Calycina rancian Ruaskill นะคะ เป็นพืชนะคะที่อยู่ในวงรูเทเซียค่ะ โดยพืชวงนี้นะคะก็จะเป็นวงเดียวกับส้มนั่นเองค่ะ ไม้ชนิดนี้นะคะเป็นไม้ยืนต้นหรือว่าไม้พุ่มที่ไม่ผลัดใบค่ะ มีขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็มีความสูงของลำต้นที่เจริญเติบโตไปได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรค่ะ แล้วก็มีทรงพุ่มที่กว้างนะคะประมาณ หกถึงแปด เมตรค่ะ โดยลักษณะเปลือกของลำต้นของมะไฟจีนนะคะ ก็คือจะมีลักษณะเป็นรอยแตกค่ะ มีสีออกน้ำตาลอมเทานะคะ แล้วก็พื้นผิวมีลักษณะที่ขรุขระค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของใบของมะไฟจีนค่ะ ใบของเขานะคะจะเป็นใบประกอบค่ะแบบ compound leaf นะคะ ซึ่งมีขนาดที่ใหญ่นะคะ โดยมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ แปดถึงสิบ เซนติเมตรค่ะ ลักษณะการจัดเรียงของใบนะคะ จะเป็นแบบสลับค่ะ แล้วก็ในแต่ละช่อของใบนะคะ ก็จะมีใบย่อยค่ะ ซึ่งมันอยู่ประมาณ เจ็ดถึงเก้า ใบนะคะ โดยที่ปลายของช่อนะคะ ก็จะมีใบย่อยที่เป็นใบเดี่ยวค่ะ แล้วก็ลักษณะของใบนะคะ โดยที่ปลายใบนะคะ ก็จะมีลักษณะแหลมค่ะ คล้ายๆรูปงอกนะคะ แล้วก็สีของใบค่ะ สีของแผ่นใบเนี่ยด้านบนนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้ม ส่วนด้านล่างที่เป็นท้องใบนะคะ ก็จะมีสีเขียวอ่อนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของดอกของมะไฟจีนค่ะ ดอกของมะไฟจีนนะคะ จะเป็นดอกแบบช่อนะคะ และก็มีสีขาวค่ะ โดยแต่ละช่อนะคะ จะประกอบด้วยดอกย่อยที่เป็นดอกขนาดเล็กๆนะคะ ซึ่งเมื่อบานเต็มที่นะคะ จะมีเส้นผ่านศูนย์กลางอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตรค่ะ โดยลักษณะของกลีบดอกนะคะ ก็จะเป็นแบบชั้นเดียวค่ะ โดยประกอบด้วย ห้า กลีบนะคะ แล้วก็ดอกของมะไฟจีนนะคะ เป็นดอกแบบสมบูรณ์เพศค่ะ โดยภายในนะคะ ก็จะมีเกสรเพศผู้อยู่จำนวน สิบ อันนะคะ โดยที่ปลายยอดของเกสรเนี่ยจะมีเกสรเพศเมียนะคะ โดยที่เกสรเพศเมียเนี่ยจะมีลักษณะ เป็นรอยหยักนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของผลนะคะ ผลของมะไฟจีนนะคะ จะเป็นออกมาเป็นลักษณะเป็นพวงค่ะ โดยแต่ละพวงนะคะจะมีประมาณ ห้าถึงห้าสิบ ผลนะคะ โดยลักษณะผลของมะไฟจีนนะคะ จะเป็นรูปกลมหรือว่ากลมรีนะคะ โดยที่มีปลายแหลมนะคะ ขนาดประมาณ หนึ่งจุดสองห้าถึงสอง เซนติเมตรค่ะ พื้นผิวของผลเนี่ยจะเป็นพื้นผิวที่เรียบแต่ว่ามีขนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ผลนะคะที่เป็นผลอ่อนเนี่ยจะมีลักษณะจะมีสีที่เป็นสีเขียวเมื่อมีความแก่ขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีเหลือง แล้วก็เมื่อสุกเต็มที่นะคะ ผลก็จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ เนื้อภายในของผลนะคะ เนื้อนะคะจะมีลักษณะสีขาวเป็นสีขาวนวลนะคะ แล้วก็รสชาติของเขานะคะ จะเป็นรสชาติอมเปรี้ยวค่ะ แล้วก็จะมีความหวานขึ้นค่ะ เมื่อผลเริ่มสุกนั่นเองค่ะต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของเมล็ดค่ะ เมล็ดค่ะ มะไฟจีนนะคะ จะมีเมล็ดที่ทรงเป็นรียาว แล้วก็แบนนะคะ มีสีเป็นสีเขียว แล้วก็มีการแต้มที่ปลายเป็นสีน้ำตาลนะคะ โดยที่ขนาดของเมล็ดนะคะ อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ โดยที่ในหนึ่งผลนะคะก็จะมีเมล็ดอยู่ประมาณ หนึ่งถึงห้า เมล็ดนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในหัวข้อของสรรพคุณทางยานะคะ ในส่วนของมะไฟจีนนะคะมีสรรพคุณทางยาที่ค่อนข้างหลากหลายเลยค่ะสามารถใช้บรรเทาอาการเจ็บป่วย ใช้ดูแลสุขภาพได้นะคะโดยส่วนต่างๆที่ใช้ของมะไฟจีนในการ รักษาอาการเจ็บป่วยหรือว่าดูแลสุขภาพเนี่ยมีตัวอย่างเช่นผลรากใบ แล้วก็เปลือกต้นนะคะโดยในแต่ละส่วนนะคะจะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปเลยค่ะโดยที่เราจะเริ่มกันที่ส่วนแรกค่ะคือผลนะคะผลของเรานะคะจะแบ่งออกเป็นผลสุกแล้วก็ผลดิบค่ะผลสุกนะคะก็จะช่วยในการแก้การท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ กระตุ้นความอยากอาหารลดอาการร้อนในแล้วก็ทำให้ชุ่มคอค่ะส่วนผลดิบนะคะก็จะใช้ในการตากแห้งค่ะเพื่อรักษาอาการไอแล้วก็ลมพิษร้อนในนะคะต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของรากค่ะรากของมะไฟจีนนะคะเราจะเอาไปต้มนะคะเพื่อดื่มนะคะในการรักษา หลอดลมอักเสบแล้วก็อาการไอเรื้อรังนะคะต่อมาในส่วนของเปลือกต้นค่ะเปลือกต้นเนี่ยจะใช้ ในการลดการอักเสบรักษาโรคผิวหนังแล้วก็ใช้เป็นยาถ่ายพยาธิค่ะ แล้วต่อมาในส่วนของใบค่ะใบนะคะเราจะนำใบของมะไฟจีนนะคะมาต้มนะคะเพื่อสระผมเพื่อรักษาอาการรังแคนะคะแล้วก็ช่วยคงสีผมได้ด้วยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนหัวข้อของข้อระวังนะคะจากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะมะไฟจีนเนี่ยมีคุณสมบัติทางยาแล้วก็มีประโยชน์มากมายหลากหลายเลยค่ะแต่ว่า ข้อมูลที่เกี่ยวกับปริมาณวิธีการใช้ยังมีอยู่อย่างจำกัดค่ะเพราะดังนั้นล่ะเราควรที่จะมีการศึกษาข้อมูลให้รอบคอบมากขึ้นแล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะมีการใช้นะคะดังนั้นเราก็ ดังนั้นนะคะมะไฟจีนนะคะ เป็นพืชนะคะที่มีคุณสมบัติทางอาหารแล้วก็มีคุณสมบัติทางยาค่ะช่วยบรรเทาอาการปัญหาทางเดินอาหาร ทางเดินหายใจแล้วก็บำรุงสุขภาพได้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าเราจะมีการใช้นะคะควรจะมี ศึกษาข้อระวังแล้วก็ใช้อย่างระมัดระวังด้วยค่ะ
ในมะไฟจีนนะคะ มีสารสำคัญที่มีบทบาททางเภสัชวิทยาเนี่ยหลายชนิด โดยสารสำคัญเหล่านี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย volatile oil หรือน้ำมันหอมระเหย มีอัลคาลอยด์ phenolic compound หรือสารประกอบฟีนอลิก สารเหล่านี้นะคะจะมีฤทธิ์หลากหลายแบบ เช่น การต้านอักเสบ ต้านมะเร็ง และปกป้องระบบประสาท โดยจะมีการพูดถึงรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ น้ำมันหอมระเหยที่พบมะไฟจีนมีสารสำคัญที่ได้แก่ สปีนีน และเบต้าไบซาโบลีน ซึ่งเป็นสารที่มีคุณสมบัติในการต้านอักเสบและช่วยปกป้องเซลล์ต่างๆ มะไฟจีนนะคะ มีสารแอลคาลอยด์ที่สำคัญหลายตัวได้แก่ คาซิโนไลน์ วันเอทิลอีเทอร์ คอซีน ดี และมาไฟชินามีน เอ สารเหล่านี้นะคะจะมีฤทธิ์ในการปกป้องระบบประสาทและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งค่ะ สารฟีนอลิกในมะไฟจีนนะคะ จะพบรูทีน gallic acid และ benzoic acid ซึ่งสารเหล่านี้เนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ สามารถปกป้องเซลล์จากความเสียหายได้ ซึ่งในการศึกษาผลทางเภสัชวิทยาของมะไฟจีนนะคะ สามารถแบ่งออกได้เป็นสองประเภทหลักคือ In vitro และ in vivo โดยทั้งสองรูปแบบเนี่ยจะมีผลที่น่าสนใจในด้านต่างๆ เช่น ต้านมะเร็ง ปกป้องระบบประสาท และต้านอักเสบค่ะ จากการศึกษาภายในหลอดทดลองหรือ in vitro นะคะ มีอยู่ เจ็ด ฤทธิ์ด้วยกันคือ หนึ่ง สามารถมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ สามารถต้านมะเร็ง ปกป้องระบบประสาทต้านอักเสบ ปกป้องตับ มีฤทธิ์ต้านเบาหวาน และสามารถต้านจุลชีพได้ค่ะ ซึ่งในการศึกษาแบบ vitro นะคะ พบว่าการทดสอบด้วยวิธี ดี พี พี เอช เอ บี ที เอส เอฟ อาร์ เอ พี และ โอ อาร์ เอ ซี แสดงให้เห็นว่ามะไฟจีนเนี่ยมีความสามารถในการลดสารอนุมูลอิสระค่ะ ส่วนในฤทธิ์ต้านมะเร็งนะคะ สารสกัดจากเปลือกมะไฟจีนเนี่ยจะช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง เอช อี เค ทู ไนน์ ทรี ทรี และ เอ็ม ดี เอ เอ บี ทู ทรี วัน โดยสารสำคัญที่สามารถต้านมะเร็งได้เนี่ยก็จะเป็นพวกฟลาโวนอยด์และอัลคาลอยด์ค่ะ ต่อมานะคะจะพบว่าอัลคาลอยด์ของอะซินามายเนี่ยจะสามารถลดความเสียหายของเซลล์ประสาทที่ถูกกระตุ้น A beta สามารถปกป้องระบบประสาทได้ค่ะ พบว่าสารในมะไฟจีนเนี่ยช่วยยับยั้งการผลิต ที เอ็น เอฟ อัลฟา และ อินเตอร์ลิวคิน หก ซึ่งเกี่ยวข้องกับการอักเสบนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ การศึกษาแบบ in vitro ยังพบว่ามะไฟจีนเนี่ยมีฤทธิ์ปกป้องตับและต้านเบาหวานได้ โดยสารอัลคาลอยด์จากมะไฟจีนเนี่ยจะช่วยป้องกันความเสียหายจากของเซลล์ตับจากสารพิษ คาร์บอนเตตราคลอไรด์ และสารแทนนิน โปรแอนโทไซยานินในมะไฟจีนเนี่ยจะสามารถยับยั้งเอนไซม์เบต้ากลูโคซิเดสทำให้ลดน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ ส่วนในการศึกษาแบบ in vivo นะคะพบว่าการใช้สารสกัดจากเปลือกมะไฟจีนในหนูเนี่ยช่วยเพิ่มการเรียนรู้และความจำมีฤทธิ์ในการปกป้องระบบประสาทได้ค่ะ ส่วนสารสกัดจากมะไฟจีนนะคะ ช่วยลดอาการอักเสบจากเนื้อเยื่อต่างๆของสัตว์ทดลองได้ นอกจากนี้นะคะยังพบว่ามะไฟจีนมีฤทธิ์ปกป้องตับและต้านเบาหวานการศึกษาโดย in vivo ซึ่งแอลคาลอยด์จากใบมะไฟจีนนะคะ สามารถลดความเสียหายของตับจากสารพิษคาร์บอนเตตราคลอไรด์และอะซิตามิโนเฟนได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ สารสกัดจากกิ่งมะไฟจีนเนี่ยสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดและลดน้ำหนักในหนูที่ทดลองให้อาหารที่มีไขมันสูงได้ค่ะ จากการศึกษาทางคลินิกของมะไฟจีนนะคะ แม้ว่าผลการศึกษาทางเภสัชวิทยาในระดับหลอดทดลองและสัตว์ทดลองจะสนับสนุนศักยภาพของมะไฟจีน แต่ยังไม่มีหลักฐานเชิงประจักษ์จากการศึกษาทางคลินิกที่ยืนยันถึงผลลัพธ์เหล่านี้ของในมนุษย์ จึงจำเป็นจะต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม เพื่อยืนยันกลไกการออกฤทธิ์ประสิทธิภาพความปลอดภัยก่อนนำไปใช้ทางคลินิกค่ะ กล่าวโดยสรุปนะคะ มะไฟจีนเนี่ยมีศักยภาพในการใช้ทางแพทย์พื้นบ้านเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้ว ซึ่งมีคุณสมบัติทางเภสัชวิทยาที่น่าสนใจหลายด้าน อย่างการต้านอนุมูลอิสระ การลดการอักเสบ การต้านเชื้อจุลชีพ การปกป้องระบบประสาทและตับ รวมถึงช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ ซึ่งทำให้มีศักยภาพในการใช้รักษาโรคต่างๆ อย่างเช่น มะเร็ง โรคข้ออักเสบ โรคเบาหวาน และปัญหาตับ แต่จากการศึกษาที่มีอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยยังเป็นการศึกษาภายในหลอดทดลองและสัตว์ทดลอง จึงจะต้องได้รับการยืนยันจากการศึกษาเพิ่มเติมในมนุษย์ เพื่อยืนยันประสิทธิภาพและความปลอดภัยก่อนนำไปใช้จริงในการรักษาโรคได้ค่ะ